เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 16 สิงหาคม วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวในการเสริมทัพแดนกลาง ซึ่งก็ยังคงเป็นจุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะปรับปรุงในซีซั่นนี้ทันที ถึงแม้เพิ่งจะพลาดในตัวคาร์ลอสบาเลบาไปแล้วก็ตาม ล่าสุดนะครับหลังจากมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล็งตัวอดัมวอร์ตันกองกลางวัย 21 ปีของคริสตัลพาเลซเป็นเป้าหมายการเสริมทีมในช่วงเย็นวันนี้ครับก็มีอัปเดตของทาง Daily Mail สื่ออังกฤษยืนยันเช่นกันว่าอดัมวอร์ตันอาจจะเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้ครับถึงแม้เอาเข้าจริงแล้วชื่อของอดัมวอร์ตันนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งไว้สอยในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่าและโฟกัสหลักเป็นคาร์ลอสบาเลบาจากไบรตันที่ตอบโจทย์การเล่นในตอนนี้ของทีมแต่เมื่อมันเป็นแบบที่วางเป้าหมายไว้แต่แรกไม่ได้ทำให้ชื่อของอดัมวอร์ตันถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงว่าอาจจะเป็นดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขยับตัวเข้าหาในช่วงท้ายตลาดนี้ครับและต่อดีลนี้ครับยังมีรายงานจากทางเซบาสเตียนวีดาวของทาง Weekend Sport นะครับก็เผยเช่นกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองตัวอดัมวอร์ตันเป็นเป้าหมายต่อไปหลังจากพลาดตัวคาร์ลอสบาเลบาโดยที่คริสตัลพาเลซนะครับก็ได้ตั้งค่าตัวไว้ 70 ล้านปอนด์ด้วยกัน ยังอยู่กับรายงานเสริมทีมในแดนกลางนะครับมากันที่ข่าวลือร่วมกับมอร์เทนฮุยมันกัปตันทีมจากสปอร์ติ้งลิสบอนครับซึ่งกับแดนกลางรายนี้ก็ต้องบอกว่ามีข่าวลือร่วมกับทีมผีแดงของเรามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วและก็น่าจะมากขึ้นตามลำดับกับช่วงเวลาที่เหลือของตลาดรอบนี้ครับโดยที่อัปเดตจากทางไซมอนสโตน tier 1ของ BBC นะครับที่เมื่อวานเจ้าตัวนะเพิ่งจะเปิดเผยมาว่าดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กรายนี้อาจจะเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งคนสำหรับเติมขุมกำลังตรงกลางสนามหลังเพิ่งจะพลาดตัวคาร์ลอสบาเลบาที่ไบรตันปฏิเสธจะขายออกจากทีมล่าสุดวันนี้นะครับทางไซมอนสโตนออกมาเปิดเผยอีกรอบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มประเมินทางเลือกในแดนกลางจากลิสต์ที่เหลือแล้วและชื่อของมอร์เทนฮุยมันก็กำลังถูกประเมินสถานการณ์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วด้วยครับซึ่งไม่กี่วันนี้อาจจะมีความคืบหน้ามากขึ้นและเรื่องสำคัญที่ทำให้นักเตะรายนี้มีโอกาสจะย้ายร่วมทัพผีแดงของเรามากขึ้นนั้นก็คือนักเตะนะเคยร่วมงานกับรูเบน อาโมริมมาก่อนดังนั้นเรื่องรู้มือรู้แท็กติกก็ไม่น่าห่วงต้องมาสอนกันให้เยอะครับ มากันที่อีกหนึ่งแดนกลางนะครับกับคอบบี้เมนูลูกหม้อของทีมที่ปัจจุบันเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแค่2ปีซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยังคงอยู่กับข่าวลือเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรที่เหมือนจะยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดสักทีล่าสุดครับตามรายงานของเบนจาคอบส์ได้ออกมาระบุว่ารูเบน อาโมริมได้พูดคุยกับดาวเตะวัย 21 ปีรายนี้แล้วและเขาก็ได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าเขาน่ะอยากจะให้คอบบี้เมนูอยู่กับทีมต่อไปซึ่งนั่นคือการเลือกต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรครับโดยที่คอบบี้เมนูถือเป็นอนาคตในแผนงานของรูเบน อาโมริมระยะยาวโดยเฉพาะหากว่าเขายังเป็นกุนซือของทีมอยู่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เรื่องสัญญาของคอบบี้เมนูถือว่ายังอยู่ในความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตรวมถึงสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขาอีกด้วยครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของเอียนเบิร์ชนอลซึ่งเป็นอดีตโค้ชทีมชุดใหญ่ที่วูฟแฮมตันนะครับและก็เคยร่วมงานกับมาดิอุสคุนยามาก่อนโดยเจ้าตัวครับได้เผยถึงตำแหน่งเกมการเล่นของมาดิอุสคุนยาเมื่อเล่นในระบบหน้า 3 คนนั่นคือการที่เขาได้ยืนทางฝั่งซ้ายและโดยเฉพาะในแผนการเล่นของรูเบนอาโมริมก็น่าจะตอบโจทย์เขาอย่างมากแต่ทั้งนี้ครับเขาก็ยอมรับว่าหากมาดิอุสคุนยาเลือกไปอาร์เซนอลนักเตะจะเล่นเข้าแผนของทีมปืนใหญ่หรือเปล่านั้นก็น่าคิดครับโดยต่อเรื่องนี้เอียนเบิร์ชนอลก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวว่า ผมเข้าใจได้อย่างเต็มที่ว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงคว้าตัวมาดิอุสคุนยาไปร่วมทีมโดยเฉพาะระบบการเล่นที่อาโมริมใช้ในปัจจุบันก็คือ 3-4-3 เขาเหมาะสมที่สุดกับตำแหน่งบทบาทเบอร์ 10 ทางซ้ายตำแหน่งกองหน้าฝั่งซ้ายในระบบ 3-4-3 ซึ่งมันก็เป็นตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาเลยในบางครั้งหากว่าเราเล่นระบบ 4-2-3-1 และก็มีเบอร์ 10 ยืนอยู่ตรงกลางเหมือนที่วูฟแฮมตันตำแหน่งนั้นจะต้องรับผิดชอบเกมรับเยอะมากตอนที่ไม่ได้ครองบอลน่ะ ในตลาดซัมเมอร์นี้มีการพูดกันว่ามีหลายสโมสรให้ความสนใจเขาแต่ยกตัวอย่างอย่างเช่นอาร์เซนอลแล้วกันพวกเขาใช้เบอร์ 10 ที่ต่างออกไปพวกเขามีมาร์ตินโอเดการ์ดที่เป็นหนึ่งในเบอร์ 10 ที่ดีสุดคนหนึ่งเวลาที่ทีมไม่ได้ครองบอลและสามารถถอยลงต่ำได้แต่มันก็เป็นบทบาทที่แตกต่างกันมากนะดังนั้นผมจึงไม่แน่ใจว่าระบบของอาร์เซนอลจะดึงศักยภาพของคุนย่าออกมาได้ดีที่สุดหรือไม่เพราะว่าโครงสร้างของทีมพวกเขาด้วยขณะที่แผนงานของอาโมริมน่ะยึดมั่นในระบบของเขาอย่างชัดเจนและผมก็คิดว่ามันถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับมาริอุสคุนย่าโดยตรงเลยล่ะ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ ฟ r นันเดสกัปตันทีมครับที่ได้พูดถึงเรื่องตำแหน่งการเล่นของเขาในแผนของรูเบนอาโมริมซีซั่นนี้ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าบรูโน่น่ะอาจจะต้องขยับถอยลงมายืนเป็นมิดฟิลด์คู่ไม่ได้เล่นเบอร์ 10 เหมือนทุกทีเพราะในตำแหน่งนั้นนอกจาก2นักเตะใหม่อย่างมาติอุสคุนยาและก็เบรอันเอมเบอร์โมก็ยังมีกลุ่มนักเตะชุดเดิมที่พร้อมจะลงเล่นกันอีกหลายคนแต่แน่นอนครับว่าหากเขาต้องสู้แย่งตำแหน่งของตัวเองกลับมาเขาก็พร้อมจะสู้อย่างแน่นอนแต่ทางบรูโน่ก็ยืนยันนะครับว่าเป้าหมายของเขานะคืออยากจะเห็นทีมพัฒนาขึ้นไปพร้อมๆกันมากกว่าครับซึ่งต่อเรื่องราวดังกล่าวบรูโน่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในระบบ 3-4-3 ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ผมสามารถเล่นได้แทบทุกจะบทบาทเลยนะในแดนกลางไปจนถึงตัวรุกด้วยซึ่งแน่นอนว่าปัจจัยนั้นมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการและเขาเพิ่งจะดึงตัวมาดิอุสคุนยาและก็บรานเอมเบอร์โมเข้ามาและเราก็ยังมีเมสันเมาส์มีโจชัวเซิร์กซี่ที่เล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 ได้และก็รวมถึงอามัดดิเยโรอีกคนด้วยเรามีตัวเลือกมากมายทั้งในตำแหน่งนั้นและก็ในแดนกลางดังนั้นส่วนตัวผมพร้อมสำหรับทุกอย่างและก็พร้อมจะต่อสู้เพื่อตำแหน่งของผมเองด้วยผมไม่มีการันตีว่าจะได้ลงเล่นอย่างแน่นอนเป้าหมายของผมคือพัฒนาตัวเองอยู่เสมอและก็ทำให้ทีมกับเพื่อนร่วมทีมเก่งขึ้นไปพร้อมๆกัน หลังจากนั้นครับบรูโน่ที่พูดถึงการที่รูเบนอาโมริมได้แต่งตั้งกลุ่มผู้นำใหม่ในทีมขึ้นมา 5 คนเพื่อคอยดูแลและก็มีบทบาทสำคัญในห้องแต่งตัวครับโดยต่อเรื่องนี้บรูโน่ แฟร์นันเดสได้ให้สัมภาษณ์ว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมทำมาอยู่แล้วในอดีต แต่ก็มาถึงจุดที่เสียงของผมเริ่มทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกเบื่อ เพราะว่ามีแต่ผมที่พูดอยู่ตลอด แต่ตอนนี้มีผู้เล่นอีก 5 คนที่จะคอยพูดไปพร้อมกับผม มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยแตกต่างออกไปอย่างแน่นอน หลังจากนั้นครับบรูโน่ได้พูดถึงสิ่งที่อาจจะตามมาหลังจากที่เขาอายุแตะเข้าหลัก 30 ปีแล้ว ทั้งเรื่องของฟอร์มที่อาจจะขาดหายไป ประตูกับแอสซิสต์ที่อาจจะไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนในเรื่องนี้ครับบรูโน่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมรู้ว่าผู้คนจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นบรูโน่จะอายุ 30 แล้ว เขาเริ่มแก่แล้ว และก็ไม่ใช่บรูโน่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่ผมคิดว่าไม่หรอก ผมก็ยังคงวิ่งได้ ยังสู้ได้ และก็ยังยิงประตูได้ และก็ยังช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เหมือนเดิม ผมยังสามารถทำทุกอย่างที่เคยทำเมื่อ 5 ปีก่อน ตอนนี้ผมเพิ่งจะย้ายเข้ามาร่วมทีมได้อยู่เหมือนเดิม หลังจากนั้นครับบรูโน่ได้พูดถึงการปฏิเสธข้อเสนอสุดล่อตาล่อใจของอัลฮิลาลทีมจากซาอุดิอาระเบีย เมื่อช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งเขาก็ยอมรับนะครับว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเขาก็ยังมีบางอย่างที่ติดค้างในใจ และก็อยากจะลองอีกครั้งเผื่อมันจะสำเร็จครับ โดยต่อเรื่องนี้บรูโน่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมยังไม่ได้ทำตามความฝันของผมที่นี่ให้สำเร็จเลย มันเหมือนมีอะไรติดค้างอยู่ในใจผมมาโดยตลอด ผมคิดว่าผมยังสามารถมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับสโมสรได้อยู่ ผมยังอยู่ในสถานะที่เป็นประโยชน์ ผมพูดเสมอว่าผมจะอยู่ที่นี่จนกว่าสโมสรจะเป็นฝ่ายตัดสินใจว่า ถึงเวลาที่นายจะต้องไปแล้วนะบรูโน่ นั่นแหละผมคงต้องไปจริงๆ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 16 สิงหาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ